สวัสดีครับ มารู้จักต้นอินทนิลหรือต้นอินทนิลน้ำ เป็นไม้ยืนต้น เป็นพันไม้ที่พบทั่วไป บริเวณริมฝั่งแม่น้ำลำห้วย หรือในป่าเบญจพรรณ ป่าดงดิบทั่วทุกภาค โดยเฉพาะทางภาคใต้ มีดอกสีม่วงสวยงาม มีชื่อต่างๆตามแต่ละท้องถิ่น ตะแบกอินเดียช่องมูซองกะเหลี่ยงกาญจนบุรี บาเอปัตตานี บาง บางอบาซา ยะลา นราธิวาส มาเลเซีย อินทนิล ภาคกลางภาคใต้ ตะแบกดัง ตะแบกดำกรุงเทพ กากะเลาอีสาน แต่ต้นที่เห็นนี้เป็นต้นเล็กของเขา เป็นช่วงที่เขาแตกใบอ่อน สวยงามมาก ต้นอินทนิลหรือต้นกากะเลาที่บ้านผมเรียก ดอกสีม่วงสวยงาม น่าปลูกไว้นะครับ ต้นอินทนิลหรือต้นกากะเลา